ล่าสุดนะคะที่เป็นกระแสดังในโลกออนไลน์ คนที่มียอดคอนเทนต์ในกระแสโซเชียลเยอะๆเนี่ยต่างพากันออกมารีวิวเซรั่ม
TikTok ซึ่งกำลังเป็นกระแสตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น daddy หุ่นแซบ
ค่ะ
คุณแม่หน้าเด็กวัยห้าสิบสี่โอ้โหนึกว่าพี่สาวนะ
อืม
แม่ลูกไฮแจ็ค
ค่ะ
ซึ่งเขาหน้าเด็กกว่าอายุแล้วก็มีแม่ทิพย์ลูกอิงฟ้านึกว่าเป็นพี่น้องกันป้าติ๋มกล่องสุ่มแล้วก็พี่พรน้องเวฟคู่รักต่างวัย
ค่ะ
คือนิสิตเซรั่มเนี่ยเป็นที่นิยมของทั้งคนดังในโลกออนไลน์แล้วก็บุคคลทั่วๆไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาใช้สารสกัดของเกลือหิมาลายันมาในรูปแบบเซรั่มครับซึ่งเกลือหิมาลายันเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเขาช่วยในเรื่องของสุขภาพผิวหน้านะครับจะช่วยลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำก็จะดูจางลงรวมถึงทำความสะอาดรูขุมขนได้อย่างล้ำลึกแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกฟื้นฟูผิวใหม่ให้กระจ่างใสด้วยครับ
ค่ะ โอ้โฮ น่าสนใจมากนะคะ
อืม